กลุ่มก่อเหตุรุนแรงลอบยิงทหารพรานเสียชีวิต ขณะนั่งอ่านอัลกุรอานหน้าหลุมฝังศพพ่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 6:30 น.วันที่ 17 เมษายน 2567 มีรายงานเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตร ยิงอาสาสมัครทหารพรานรุสลีดาเลงอายุ 43 ปีสังกัดร้อยทพ 4716 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 15/12 หมู่ที่ 4 ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลา กระสุนปืนถูกบริเวณศีรษะเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตกอยู่1ปลอกด้วย เหตุเกิดขณะอาสาสมัครทหารพรานรุสลีอยู่ระหว่างการลากิจไปร่วมในพิธีทางศาสนารายอแน เหตุเกิดภายในกูโบบ้านจาระแปบ้านจาระแปอำเภอธารโตจังหวัดยะลา